เบื้องหลัง Jordynne Grace ตัวแทน TNA บนเวทีของ wwe เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของฝั่ง TNA บ้างครับนะในวันนี้ก็มีศึก Weekly เนาะประจำสัปดาห์ TNA Impact ครับ ก็มีเนื้อเรื่องหลากหลายเรื่องราวรวมถึงเรื่องราวเบื้องหลังครับ Jordynne Grace แชมป์ TNA Knockout นะแชมป์หญิงของพวกเขาเนี่ยนะที่ได้ปรากฏตัวบนเวทีของ wwe นะครับเบื้องหลังเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับ เราเริ่มจากเรื่องราว อื่นๆก่อนแล้วกันนะฮะก่อนจะไปถึงเรื่องราวของ Jordynne Grace นะแต่ละเนื้อเรื่องของ TNA Impact ตอนนี้มีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างเริ่มจากเรื่องราวของพี่นิกนะฮะ NicNemeth นะครับหรืออดีตดอล์ฟซิกเลอร์นะอดีตนักมวยปล้ำของ wwe ตอนนี้ก็เริ่มมีเนื้อเรื่องมีการปูบ้างแล้วนะครับในการที่จะไปสู่ คู่แข่ง หลักคนแรกของเขาอย่างสตีฟแมคลิน นะครับซึ่งอย่างใน week week ก่อนเนี่ยซึ่งเป็นแมตช์แรกของ NicNemeth เนี่ยตั้งแต่ออกจาก wwe เนี่ยนะครับ นะเขาขึ้นปล้ำแล้วก็สามารถเอาชนะแซคคารีเวนส์ไปได้ครึ่งหนึ่งของ The Rascals นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็เจอกับอีกครึ่งหนึ่งของ Rascals เนี่ยก็คือทางด้านของเทรมิเกล นะซึ่งแน่นอนว่าเทรมิเกลเด็กมันห้าวนะมันทำอะไรมันจะมาใส่ superkick อ่าใส่พี่นิกสุดท้ายเจอ superkick คืนเรียบร้อยนะครับก็เป็นพี่นิกสามารถชนะไปได้ นะแต่ทีเนี้ย มันกลายเป็นว่าเหมือนว่าจะมีปัญหาที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสำหรับ NicNemeth เพราะตอนแรกมันคือ NicNemeth ตีกับสตีฟแมคลินใช่ไหมแล้วก็เป็นแมตช์ที่ถูกจับวางมาที่จะต้องเจอกับอ่าแซคคารีเวนส์แล้วก็เป็นเทรมิเกล เช่นกันครับในนี้หลังจบแมตช์ที่ที่สามารถเอาชนะเทรมิเกลได้เนี่ยกลายเป็นว่า สามคนไปอยู่รวมกันซะงั้นเออนะ The Rascal เนี่ยนะครับ The Rascal เดิมเนี่ยนะครับกับสตีฟแมคลินไปอยู่รวมกันเป็นพวกเดียวกันเป็นสามคน แล้วก็กลายเป็นว่าตอนนี้น่าจะมีปัญหาที่มันดูจะใหญ่ขึ้นสำหรับ NicNemeth นะครับในการสู้กับสตีฟแมคลินหลังจากนี้เพราะแค่แต่เดิมเนี่ยมันคือเริ่มจากแค่ทะเลาะกันใช่ไหมถ้าจำกันได้นะที่ปรากฏตัวในสัปดาห์แรกหลังจาก Hard to Kill ใช่ไหมฮะ ทะเลาะกันมีปากเสียงกันก่อนที่เรื่องราวค่อยๆบานปลายขึ้นเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวก็มาตามกันต่อว่าพี่นิกจากนี้จะ เจอกับไอ้เจ้าสตีฟแมคลินเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ามันก็ใกล้เข้าสู่ศึกใหญ่อย่าง No Surrender แล้ว นะครับ ขณะที่เนื้อเรื่องฝั่ง X Division ครับก็จะเป็นเรื่องราวที่จริงๆอ่ะสัปดาห์ก่อนมีคลิปออกมาก็คือคลิปของมุสตาฟาอาลีถูกไหมครับ ที่เขาก็มาปรากฏตัวใน TNA อ่ะก็ตื่นเต้นแต่ว่าในคำพูดตรงนั้นเนี่ยก็มีการพูดเรียกตัวเองว่าเป็น X อ่ะ X Factor นะครับทำให้เกิดการคาดการณ์ไว้ว่าโอเคแหละมุสตาฟาอาลีน่าจะเป็นคนที่อ่าน่าจะเข้ามาเพื่อพยายามกระชากแชมป์ X Division จาก chris sabin ที่ถือแชมป์อยู่ในตอนนี้ นะครับแล้ว week นี้ก็มีสัมภาษณ์ chris sabin เนาะเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือนั่นแหละแต่ว่าก็มีคลิปของมุสตาฟาอาลีโผล่ขึ้นมาพอดี นะครับ ในคลิปเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องราวที่ว่า สำหรับหลายคนเนี่ยอาจจะกลัวถึงการเปลี่ยนแปลง แน่นอนแหละว่าการเปลี่ยนแปลงมันยากลำบาก ตัวอาลีเขาก็เข้าใจดี แต่มันถึงเวลาแล้วกับการเปลี่ยนแปลง X Division ต้องการสิ่งนี้ นะที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งสุดท้ายอ่ะโดยโดยรวบรวบสรุปเนี่ยก็คือชัดเจนว่ามุสตาฟาอาลีกับการมาที่ TNA ก็จะมาไล่ล่าแชมป์ X Division เนี่ยแหละ นะครับตามนี้ซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็จะชัดเจนขึ้นถ้านับเนื้อเรื่องมุสตาฟาอาลีในค่ายหลักก็จะเป็น ฝั่งของ New Japan เขาจะเจอกับฮิโรมุเนาะใน ในศึกใหญ่ต่อไปนะครับที่ New Japan จะมาปล้ำที่อเมริกาเนาะ Windy City Riot ที่ชิคาโก นะครับขณะที่ ใน TNA เขาก็มาไล่ล่าแชมป์ X Division ซึ่งก็เป็นแชมป์เส้นรองของ TNA นั่นเอง อันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามในเรื่องกันต่อนะเพราะว่าอาลีจริงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวของเขาคือการ disrupt ใช่ไหมเออผู้นำที่เขามองว่าเขาไม่เห็นด้วยต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเออ ซึ่งจริงถ้ามอง message เนี้ยผมว่ากับแชมป์ X Division ในตอนนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าจริง chris sabin ก็ถือเป็นผู้นำของเข็มขัดเส้นนี้มาตลอดนะเป็นแชมป์มากสมัยที่สุดใช่ไหมสิบสมัยอะไรเงี้ยแล้วก็ ถือแชมป์เส้นนี้มาทุกเวอร์ชันแล้วอยู่ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับอะไรประมาณนั้น นะเรื่องราวต่อมาเป็นเรื่องของแฟรงกี้แคสเซเรียนนะครับ นะสัปดาห์ก่อนเนี่ยได้ทำการหักหลังทางด้านของเอริกยัง นะ ไม่ใช่สัปดาห์ก่อนสองสอง week ก่อนอ่าใช่ไหมแล้วก็ week เนี้ยจะออกมาเพื่ออธิบาย ถึงสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะหักหลังเอริกยัง นะครับ คาซาเรียนเนี่ยบอกว่าตลอดช่วงสองปีที่ผ่านมาเขาพยายามทุกอย่างและแล้วมาถึงเวลาที่ต้องเอาคืนบ้างนะครับ ฮีโร่ อาจไม่ประสบความสำเร็จนักในวงการมวยปล้ำหรือแม้แต่ในโลกนี้ มันต้องเป็นปีศาจต้องเป็น monster มากกว่า คือดูไปแล้วเนี่ยก่อนหน้าเอริกยังเหมือนกับเป็นราชาเป็น king ของ TNA แต่ในสงครามเนี่ยเขาไม่สนหรอกพวกทหารเขาด้อยค่า แต่เขาสนแต่ราชาเท่านั้น ทหารทำงานหนักไปมันก็เท่านั้นถูกไหม เออเพราะฉะนั้นตอนนี้คาซาเรียนสิ่งที่เขาที่สิ่งที่เขาเนี่ยมุ่งหมายเอาไว้ก็คือการเป็นราชาการเป็น the best การได้โชว์ฟอร์มอะไรต่างๆนานาแบบนี้ และนั่นคือเป้าหมายของเขาและเขาจะเป็นสุดยอดในปีนี้ตามที่เขาอ่าตั้งเป้าไว้ เพราะก่อนหน้าจึงมีการพูดถึงหมายถึงคาซาเรียนเนาะพูดถึงว่าปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย จะเป็นปีของเขาอะไรอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะครับ โอเค แล้วก็ไปที่เนื้อเรื่องของฝั่งแท็กทีมนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นสองทีมนี้สู้กันอีกสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าอ่าก็จะเป็นทางด้านของอ่า เอ บี ซี ทีมแชมป์ฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ฝั่งขวามือในภาพก็คือ Grizzled Young Vets หรือว่าอดีต Grizzled Young Veterans ที่เคยปล้ำให้กับ เอ็น เอ็กซ์ ที เนาะสมัยก่อน นะครับก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งจริงเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นแมตช์ที่เป็นซีรีส์เนาะอ่า best two out of three series นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สองในสามยกนะคือสองในสามแมตช์อ่าเพราะว่าจะต้องปล้ำทั้งหมด สมมติอ่ะสมมติว่า Grizzled Young Vets ชนะสองแมตช์ก็คือจบที่สองแมตช์ คือสองในสามต้องชนะสองในสาม แต่สมมติว่าสลับกันชนะก็ต้องปล้ำแมตช์ที่สามเพื่อเป็นการตัดสินประมาณนี้ ซึ่งเอาจริงเนี่ยนะครับ ฝั่ง จี วาย บี เนี่ย รู้สึกหงุดหงิดตั้งแต่ Hard to Kill แหละ Hard to Kill เนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ได้โดนกดถูกไหมครับนะตอนจบจบแมตช์ปั๊บรู้เลยว่าเตรียมจะเจอกันต่อเพราะว่าอาจจะเห็นว่าแซคกิบสันหงุดหงิดมาก นะครับ แล้วนอกจากนี้ถ้าคุณฟังบทสัมภาษณ์พวกเขาเขาจะบอกว่าเนี่ยแม่งไม่ให้เกียรติกันเลยเออ นะให้มาปล้ำแมตช์รวมๆหลายทีมแบบเนี้ยเอ้ย Grizzled Young Vets นะเว้ยเฮ้ยทีมเก่งนะเว้ย เออนะฮะแต่นั่นแหละ week ก่อนก็เป็นทางฝั่งของ Grizzled Young Vets เนี่ยไปลอบอัด เอ บี ซี ทำให้ฝั่งทีมแชมป์ก็เลยทนไม่ไหวอยากเจอไอ้ Grizzled Young Vets เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างอยากเจอสุดท้ายไอ้ซานติโนสั่งให้ปล้ำเป็นแมตช์สองอ่ะ best two out two of three series ที่ว่านั่นแหละซึ่งสัปดาห์นี้คือเริ่มปล้ำแมตช์แรก นะครับแน่นอนครับว่า จี วาย บี นะทำอะไรเหมือนเดิม นะสำคัญเลยก็คือว่า จะต้องพยายามคุมเกม control เกมเอาไว้ให้ได้ นะ control เกมไว้ให้ได้เพื่อที่จะ เรียกว่าอ่าไม่ให้ฝั่งของ เอ บี ซี เรียกว่าเล่นท่ายากกระโดดไปกระโดดมาหรือว่าปล้ำเร็วๆแบบที่ เอ บี ซี ถนัด ปล้ำในแบบของต้องมาปล้ำในแบบของเราอะว่าง่ายๆคือเราต้องคุมเกมมากกว่าเออ ประมาณนั้นซึ่ง ไอ จี วาย บี นี่มันก็มีหลายหลายมุกอ่ะเออใช่ไหม ปั๊มปั๊มไปมี trash talk บ้างมีดูถูกอ่านะฮะ นู่นนี่นั่นมากมาย ไอ้ฝั่ง เอ บี ซี ก็สู้ลำบาก แต่แน่นอนแหละพอมันพอมันหลุดจากการโดนล็อกโดนอะไรได้เนี่ยไอ้ฝั่ง เอ บี ซี มันก็จะโชว์ท่าผาดโผนตามสไตล์ของมันนะนะ เออก็ก็ถือว่าสู้ได้กันทั้งคู่พยายามสู้กัน แต่ทีเนี้ยกลายเป็นว่ามีจังหวะที่กรรมการเนี่ยหันหลัง แล้วก็เจมส์เดรก เอา เอาผ้าพันคอเนี่ยเออไปดึง เอสออสตินแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าฝั่งของ จี วาย วี ร่วมกันใส่ท่าไม้ตายอย่าง Grit Your Teeth นะครับก็กดนับสามทำให้แมตช์แรกเป็น จี วาย วี ที่สามารถที่จะเอาชนะ เอ บี ซี ไปได้ก่อน นะเดี๋ยวอีกสองแมตช์ที่เหลือ เดี๋ยวว่ากันถ้าแมตช์หน้า จี วาย วี ชนะได้เขาก็เอาแชมป์ไปได้เลย นะครับ โอเคตามนี้ นะทีนี้ข้ามมาในเรื่องราวของ Jordynne Grace นะก็คือจริงๆก็คือเรื่องราวของฝั่ง Knockout เนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยแหละนะ Jordynne Grace เนี่ยขึ้นปล้ำในศึกใหญ่ Royal Rumble ถูกไหมอย่างที่เราได้เห็นกัน แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีคลิปที่เป็น behind the scenes เบื้องหลังต่างๆที่เธอออกมาพูดนะครับถึงเรื่องราวที่มัน เกิดขึ้นนะครับซึ่งในเรื่องเล่าเนี่ยนะฮะทางฝั่งของ Jordynne Grace เนี่ยเธอก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เธอได้รู้ข่าวเนี่ย นะครับก็คือตอนหลังจากที่เธอลงเครื่อง ลงจากเครื่องบินเนาะนะครับ ในละเธอเนี่ยเพิ่งปล้ำกับ TNA เสร็จนะที่อัดเทปที่ออร์แลนโดแล้วก็บินกลับบ้านอ่าใช่ไหมเป็นสกอตเดียมอร์เนี่ยโทรมา แล้วก็ถามว่าอ่ารู้สึกอย่างไรถ้าจะ คิดไงบ้างถ้าสมมติว่ามีแมตช์ให้ปล้ำในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เออ ก่อนที่คือ Jordynne Grace ก็ไม่รู้นะให้ให้ปล้ำแมตช์อะไรก็ไม่รู้ไงเออก็คุยไปสกอตเดียมอร์เนี่ยบอกว่า เนี่ย Royal Rumble เนี่ยปล้ำไหมเออนะเป็นตัวแทนของ TNA หน่อย นะครับซึ่งจริงๆ Jordynne Grace ก็ตกใจขนาดที่ว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเออมันเป็นไปได้ยังไงอยู่ดีๆมันกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง นะครับ นะซึ่งฝั่งของสกอตก็เลยแกล้งหยอกประมาณว่าเนี่ยเออคือไปเนี่ยเขาคือให้ไป นั่งตรงคนดูแล้วก็กระโดดข้ามไอ้นี่มาแล้วก็ขึ้นไปปล้ำเอานะอะไรอย่างนี้แซวๆเพื่อแบบให้บรรยากาศมันนี่หน่อย นะครับซึ่งก็ อย่างที่รู้กันว่าสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องจริงว่าสกอตเดียมอร์ติดต่อมาให้ Jordynne Grace ขึ้นปล้ำใน Rumble นะครับตามนั้นซึ่งก็ได้ก็คือติดต่อจาก E ก่อนเนาะผ่าน TNA แล้วก็มาถึง Jordynne Grace นี่แหละที่เป็นตัวแทนของฝั่ง TNA ไปขึ้นปล้ำนะครับ นะตามนั้นขณะที่คุณแม่ของ Jordynne Grace เนี่ยก็เล่าถึงเรื่องราวตรงนี้ว่าเนี่ยโหดีใจมากจริงๆตกใจมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่า Jordynne Grace เนี่ย รู้อยู่รู้แล้วว่าลูกเนี่ยมีความฝันที่จะขึ้นปล้ำ บนเวทีของ wwe เนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กแหละเก้าขวบ เธอเลยยอมขับรถยี่สิบสองชั่วโมงขับรถยี่สิบสองชั่วโมงนะเออเพื่อไปดู Jordynne Grace ขึ้นปล้ำสดๆในสนามใน Royal Rumble นะครับตามนั้นแต่ก็ แต่ว่าแน่นอนว่า Jordynne Grace เนี่ยนะด้วยความที่โอ้โหติดต่อแบบกระชั้นชิด ถ้าเท่าที่ฟังคร่าวๆรู้สึกว่าจะจะติดต่อประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนแมตช์ปล้ำ Rumble จริงๆอ่ะ ทำให้ ฝั่งของ Jordynne Grace เนี่ยก็ ไม่มีชุด พิเศษเออคือสมมุติว่าถ้าติดต่อไว้สักเดือนนึงอะไรเงี้ยอาจจะมีการตัดชุดใหม่ เพื่อที่จะปล้ำ Rumble นะครับแต่โอเคแหละ Jordynne Grace ในฐานะตัวแทนของ TNA ในฐานะแชมป์ TNA Knockout แชมป์หญิงเนี่ยนะครับ เธอก็ต้องมาเป็นตัวแทนแบบให้มันชัดเจนโดยที่สุดท้ายเธอก็จะเลือกใส่ชุดที่เป็นสี TNA เนาะ สีแดงกับสีเหลืองนะครับตัดกัน ตามนั้น นะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยในในวันที่ปล้ำเนี่ย Jordynne Grace เล่าว่าเธอก็มีความกังวลนิดหน่อยแหละ นะครับ นะแต่มากกว่านั้นก็คือการที่เธอจะต้องขึ้นไปเป็นตัวแทนของค่าย TNA ไม่ว่าจะในมุมไหนนะคือในคลิปที่เป็น behind the scene นะพูดแค่ว่า รู้สึกกดดันอ่ะกังวลในการที่เป็นตัวแทนของ TNA แค่นั้น นะคนอาจจะพูดคนอาจจะมองถึงเรื่องแบบขึ้นปล้ำอะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วเนี่ยกดดันแม้แต่ว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ทุกคน ทุกคนเป็นเป็นคนที่เป็นคนจากคนละค่ายทั้งนั้นเลยนึกออกไหมฮะเออคือเหมือนเธอไปอยู่ใน wwe หนึ่งวันอะไรเงี้ยสมมติ feel นั้นน่ะ คือเธอก็ยังรู้สึกดีหน่อยว่ามียังมีคนรู้จักเธออะไรเงี้ยนะในบทสัมภาษณ์ข้างนอกเนาะ เออมีคนรู้จักเธอเพราะคือเธออยู่ข้างนอกอะนึกออกไหมไม่รู้หรอกว่า ไม่รู้หรอกว่าอ่ะคนใน wwe เนี่ยจะรู้จัก Jordynne Grace มากแค่ไหนนะแต่โอเคแหละก็ได้รับการต้อนรับที่ค่อนข้างจะอบอุ่นภายใน wwe นะครับ ตามนั้นโดยที่ Grace เนี่ยก็ต้องทำให้เป็นแบบเหมือนกับว่าตัวแทน ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทน TNA เนาะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวการฝึกซ้อมหรือว่าอะไรต่างๆในการที่จะโอเคต้องตาม มาตรฐานของฝั่ง wwe ให้ได้อะไรแบบนะครับ แน่นอนว่ามันมีการเตรียมพร้อมที่มันต่างกันนะเพราะขนาดค่ายมันก็ต่างกันใช่ไหม เออ นะครับแล้วเธอก็บอกว่าเนี่ย การได้พาเข็มขัดน็อกเอาท์ใช่ไหมเส้นขาวไปเป็นตัวแทนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมาก นะซึ่งก็อย่างที่เราได้เห็นกันเนาะว่า Jordynne Grace ก็ทำได้ดีนะครับก็ได้รับคำชมเนาะไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งของ wwe เองหรือว่าในภาพรวมๆนะครับ หลังฉากเขาก็ค่อนข้างจะชื่นชอบ Jordynne Grace เนาะซึ่งสุดท้ายก็โดน นะตอนโดนเอาออกก็ถือว่าได้ซีนใหญ่อยู่ใช่ไหมก็คือโดน ฝั่งของเบียงก้าเบแลจับใส่ เค โอ ดี ถ้าไม่ตายอัดกับขอบเวทีตกลงมา แล้วก็ออกจากอ่าออกจากเวที Rumble นะครับตามนั้น นะ ขณะที่อ่าในเนื้อเรื่องอ่ะกลับมาสู่เรื่องราวปัจจุบันใน TNA นะครับก็เตรียมติดตาม Jordynne Grace กันต่อใน week หน้า นะที่จะเป็นแมตช์อำลา Trinity ด้วยนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดไว้คราวก่อนนะว่าคือผมไม่แน่ใจว่า Trinity เนี่ยจะได้ปล้ำหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่จะได้ปล้ำ Rumble หรือเปล่าเพราะว่ามันยังเหลือแมตช์ที่ยังไม่ได้ฉายอยู่ซึ่งก็คือแมตช์นี้นั่นแหละนะครับซึ่งมันจะฉายสัปดาห์หน้า นะแมตช์ที่ Jordynne Grace จับคู่กับ Trinity หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Naomi เนี่ยนะครับเจอกับ Gisele Shaw แล้วก็ Savannah Evans ในแมตช์ tag team ซึ่งก็ปูมาจาก week ก่อนนะ week ที่แล้วเนาะที่ว่าหลังจากที่ Jordynne Grace กับ Trinity เนี่ยเจอกันใน rematch ชิงแชมป์น็อกเอาท์เนี่ยนะครับหลังจบแมตช์เนี่ยกริเซลชอที่เป็นผู้ท้าชิงคนต่อไปเนี่ยมาลอบเล่นงานเนาะ นะครับโอเคตามนี้นะขณะที่ แมตช์หญิงเนี่ยแมตช์น็อกเอาท์ก็ official แล้วเรียบร้อยนะครับนะ Jordynne Grace จะป้องกันแชมป์กับกริเซลชอที่ถือสิทธิ์ผู้ชนะ Ultimate X ใน Hard to Kill นะศึกใหญ่ศึกที่แล้วนะครับอันนี้ก็จะคือศึกใหญ่ศึกต่อไปอย่าง No Surrender วันที่ ยี่สิบสาม นะฮะกุมภาพันธ์นี้ ขณะที่ชิงแชมป์โลกนะครับ Alex Shelley ก็จะใช้สิทธิ์ Rematch นะในการชิงแชมป์โลกกับ Moose นะครับในคู่เอกของ No อ่า No Surrender เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เราก็เดี๋ยวติดตามกันต่อครับสำหรับเรื่องราวของฝั่ง TNA นะเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ